สวัสดีครับน้องจืดคือวันเนี้ยพี่ก็มาเล่นเกมผีนะครับและแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมที่หลอนมากหลอนที่สุดที่เคยเล่นแล้วก็เป็นเกมที่น่ากลัวมากเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดไทยก่อนภาษาไทยเปิดยังวะภาษาไทยอ่ะผมเปิดแล้วผมเข้าเกมมานะครับก็มันก็บอกบางทีอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันนะครับก็คือเราเข้าบ้านมาไม่รู้เข้าบ้านมาอะไรไม่รู้ใช่ไหมเลยเอาว่า ตอนนี้บ้านมันมีฝุ่นนะครับแล้วก็อะไรไม่รู้มันเป็นบ้านของใครก็ไม่รู้นะครับมันใครวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคือใครโอเคเหมือนว่าจะมีให้เราเปิดลิ้นชักนะโอเคมีเทียนนะครับมีหนังสือพิมพ์นะซึ่งมันมีอะไรหรือเปล่าผมไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยคนดูโอเคไปดีกว่าเกมนี้วิ่งไม่ได้เลยนะครับเหมือนว่าจะได้แค่นี้ไม่มี Roblox เลยว่ะ เชดโคตรเฟี้ยวเฮ้ยเขาทำเกมดียังวะ ปิดเปิดไฟได้ด้วย เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะเชี่ย กลัว เอาดี อะไร ตอนนี้น่าจะ อะไร ฉันจบที่นี่อีกครั้งได้อย่างไร อะไรจบวะ ตอนนี้ 5 ทุ่มนะครับโทรศัพท์ต้องการเช็คโอเค เหมือนว่าตอนนี้น่าจะมีโทรศัพท์นะ โทรศัพท์ทำไมวะ งงว่ะไม่รับได้ปะคือกูไม่รับโทรศัพท์ได้ไหม ไม่มีตัวอะไรนะสัตว์กูกลัวเฮีย กลุ่มตำรวจผู้ชายกำลังพยายามทำอะไรไม่รู้ ในประตูฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เขาทำอะไรเขาพยายามทำลายในประตูของฉันที่อยู่ของคุณคืออะไร คุณชื่ออะไรครับคาเรน ฉันต้องการให้คุณอยู่ตรงนั้นตรงที่โทรศัพท์นะโอเคตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ไม่อยู่ที่หน้าประตูและ IM ในห้องมีใครอยู่กับคุณไหม ไม่แค่ลูกฉัน โอ้ยเหี้ยกูกลัว แค่ฟังกันเลยกูกลัวมากเลยอ่ะ ขออยู่ที่นี่ ขออยู่ที่นี่ คุณยังอยู่กับฉันอยู่ไหมโหล ไม่เหี้ยกูกลัว เชี่ยว เฮ้ยเหี้ย มึงหยุดขอเถอะมึงหยุดขอเถอะกูขอร้องมึงหยุดขอ มึงหยุดขอเถอะกูกลัว กูไม่เรียกน้องกูมาก่อนไปไหนแล้ว เหี้ยแล้วน้องกูไม่อยู่ด้วยอ่ะคนดูอยู่กับผมนะใช่ไหม ผมจะตั้งใจ3 2 1 3 2 1ปิดตาปิดตา เฮ้ย เหี้ยกลัว เสียงอะไรอ่ะ เหี้ย กูปิดตากูปิดตาแล้วกูก็เดินกูปิดตากูปิดตากูปิดตากูเดิน กูเดินไปแล้ว กูไปแล้วกูไปกู พูดคุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ย5 ทุ่มเหมือนเดิมเลยเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์ เหมือนว่ามันกำลังขู่นะครับไอ้โจรคนนี้แปลว่ามันจะฆ่าคุณผู้หญิงคนนี้นะมันกำลังขู่แต่มันก็น่าจะฆ่าอยู่ดีแหละดูจากทรงอะไม่นั้นมันคงไม่เป็นผีหรอก เฮ้ยเหี้ย กลัว กลัวกลัวกลัว กลัว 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 เหี้ยอะไร มีเทียนไหมจ๊ะกูอยากได้เทียนมากเลยมีเทียนป่ะ มัน เหี้ยอะไรวะ กูลองไปดูไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์อะไรมันวะ อะไรไม่รู้ครับ เหี้ยกูหลอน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 กูกลัว กูไม่มองหลัง5 ทุ่มเหมือนเดิมครับ เฮ้ย เหี้ย อะไรวะ เฮ้ย เหี้ย กล่อง คืออะไร กล่องอะไรไม่รู้ครับกูไม่ดูกูไม่ดูกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่ดูกูไม่ดูกล่องกูไม่ดูกล่องทำไมไฟมันเริ่มแปลกๆกูไปดีกว่า เฮ้ยเฮียมันจะตามกูมาปะวะกูไม่อยากดูกล้องอ่ะไม่ดูไม่ได้ไหมไม่ดูได้ปะ <laughs> ไม่ดูได้ไหมอ่ะไม่ดูได้ใช่ปะ ใช่ไหม กูไม่ดูกูไม่ดูกูไม่ดู เฮีย มันเปิดแล้ว มีกุญแจด้วยครับ คือกูต้องหยิบใช่ไหม ไอ้เฮียกูปิดตาปิดตา เฮ้ยเฮีย ปล่อยกูไปเถอะ กูกลัว กลัวกลัว กลัวเมื่อไหร่คลิปจะจบวะ5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 53เดี๋ยวมึงเวลาเดิมอย่างนี้ตลอดเลยหรือไงวะไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ย อุ้ยขอโทษครับพี่ อะไร เด็กโดนทำร้ายนะครับ อุ้ยเฮ้ย เหี้ยเหี้ย กูไปดีกว่าไปดีกว่าไอ้เหี้ยไปดีกว่าไอ้สัตว์ อะไร เหี้ยประตูเปิดได้ กูต้องเข้าไปดูไหมอ่ะ กูใจกล้าครับกูใจกล้า ใจกล้าใจกล้าเพื่อคนดู เฮียอะไรอ่ะ เฮ้ย มันเป็นเด็กหรือไม่ เกิดอะไรขึ้นที่นี่กูไม่อยู่แล้วเรื่องของมึงกูไม่รู้เรื่องเฮียอะไรคุยเฮียอะไรไม่รู้ เฮียอะไรไอ้สัตว์ไอ้ที่เกี่ยวอะไรกับกูวะไอ้สัตว์กูกลัว เกมไม่ทำแล้วกลัวว่าคนลุกวะ กลัวกลัว 5 ทุ่มอีกแล้วครับ 5 ทุ่ม 53สัตว์ คุย เฮีย กูต้องทำไงอ่ะต้องเดินผ่านไปอ่ะ ปิดตากูเดินผ่าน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  ขอโทษครับขอโทษครับอย่ายุ่งกับกูเลยครับอย่ายุ่งกับกูเลยอย่ายุ่งกับกูเลยกูกลัวกูกลัวกู มีอะไรหรือเปล่าวะกลัวมีอะไรเปล่าอ่ะ ปิดตาปิดตาปิดตาเฮ้ย เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว เหี้ย อุ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไร หมายความว่าไง อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะมันคืออะไรคนดู เอาดีเดี๋ยว เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย กูปิดตาปิดตาเดินไปปิดตา เฮ้ยไม่บอกกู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 จะมีเสียงเดินทำไมหรือไงมีเสียงเดินทำไมมีเสียงเดินทำไมมีเสียงเดินมีเสียงเดินทำไมครับมีเสียงเดินทำไมกลัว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  เอาดี กูหันหลังมันต้องมีตัวแน่เลย1 2 3ไม่มี ต้องหาอะไรอ่ะกูปิดตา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  เฮีย อะไรวะน่ะไอ้สัตว์ เฮีย อย่ายุ่งกับกูเลย นะ อย่า ยุ่งกับกูเลย แล้วกุญแจมันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ เอองงว่ะ เปิดมาเจอกุญแจเฉยเลย เออตอนแรกมันไม่มีนะ แล้วมันมาจากไหนวะ ฮะ เอาดี เอาดี อุ้ย เอ้าตัวกูเองนี่หว่าสวัสดี มีอะไรอ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยไปดีกว่า ฮะ เอ้ ยกูวิ่งแล้วจ้า อ้า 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 กูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้ กูวิ่งไม่ได้ กูวิ่งอย่างเดียวกูวิ่งอย่างเดียวกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่กูไม่อยู่กูไม่ มือเหี้ยอะไรตลกมือเหี้ยอะไรมือเหี้ยอะไร ตุกเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ฉันต้องไปแต่ยังไงล่ะแต่ยังไงคือเหี้ยเหรอ กูต้องถามมึงก่อนว่ามึงทำเหี้ยอะไรอยู่ เฮ้ยกูจะเจอตัวเหี้ยอะไรอีกแล้ววะ ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ โอ้ ในห้องน้ำมีอะไรวะโอ้ย เหี้ย เฮ้ย มันจะเข้ามา เฮ้ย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  เฮ้ยมันจะเข้ามามันจะเข้ามามันจะเข้ามา กูไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วอ่ะ กูอยากออกอ่ะแม่งหลอนมากเลยอ่ะ เชี่ยอะไรวะ เฮีย ก็ไม่มีใครนี่ อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยมันโดนเซ็ตย่อ มีเหมือนเป็นศพใครไม่รู้ครับโดนเซ็ตหย่ออยู่ครับแม่งโดนเซ็ตหย่อแตกแบบแตกอะ เป็นน้ำผลไม้เลยครับเชี่ยคนทำเกมแบบโคตรทำน่ากลัวมากเลยอะ เดี๋ยว คืออะไร ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ทางออกเปล่าโอ้ทางออกใช่กูรอด เหมือนว่าไอ้นี่แม่งโดนจับนะครับ คุณสามารถหลบหนีและเรียกหาความช่วยเหลือได้หากต้องการความประหลาดใจของตำรวจ คาเรนถูกพบศพเลือดในเลือดก็คือแบบเลือดแบบอบเลยอะคือแบบโดนซิดหย่อเลือดแตกในห้องน้ำหน่วยงานที่ถือว่าคาเรนยังมีชีวิตอยู่ตลอดเวลาและแคปเปอร์ของเธอซ่อนตัวอยู่จนกว่าเขาจะฆ่าเธอฆาตกรไม่เคยถูกจับตอนจบหนึ่ง ฮะทำไมไม่โดนจับอ่ะคือเหี้ยอะไรวะกูเล่นมาตั้งนานไม่โดนจับเพราะว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันคลิปหน้ากูไม่เล่นแล้วไอสัตว์ มันเหี้ยอะไรน่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยพากูไปเล่นเกมอินเดียนี่นา อินเดีย
Добро пожаловать в Биленд! Познакомься с саперами, жителями этой вселенной. Они приготовили для тебя разные игры. Пройди их, накопи соты и обменяй на промокоды на реальные товары в магазине
มันคุยอะไรเนี่ยไอสัตว์